กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะทุกคนวันนี้ผมก็จะทำการสร้างห้องนะครับแล้วก็ให้น้องๆเข้ามานะครับนะทุกคนแล้วผมก็จะถามว่าทุกคนรักแม่หรือเปล่านะทุกคนจะ ได้คำตอบแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ได้ทำการอัดคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ ลองไปดูกันได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิ้นค่ะ
โอ้ไมมินเหรอ
ชื่อแค่มิ้นไม่ได้ชื่อไมมิ้น
อ๋ออ๋อ ขอโทษทีขอโทษที
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ19ครับ
เป็นพี่เราอีกอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รักแม่ป่ะครับรักแม่กันไหม
ฮะ
รักแม่เปล่า
ก็รักไง
รักเหรอวันนี้วันแม่ไปไหว้แม่ยัง
วันนี้เป็นวันแม่ด้วยเนาะ
ยัง
ไหว้แม่ยัง
ยังไม่ได้ไหว้แล้ว
อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
อายุ19ครับ
14เราอายุ14นะ
ครับ
เราก็14นะ
โอ้อายุเท่ากันเลยเหรอ มีแฟนกันยังมีแฟนกันยัง
ใช่
ไม่ใช่พี่คนนี้เขาอายุ19เราเป็นน้องอีก
มีแฟนกันยังครับ
มีแฟนกันยังว่าซาติดคุกนะ
<laughs> ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะจีบเลย
ติดคุกนะ
ยังไม่ได้บอกว่าจะจีบเลย
แต่เราเคยมีแฟนอายุ19
โอ้
เราก็เคยมีแฟนอายุ19 อายุ 20ก็ไม่ถึงแล้วเว้ย
หล่อไหมหล่อไหม หล่อไหมหล่อไหม
โอเคงั้นไปละบ๊ายบาย
ไม่รู้ว่าพี่แจงจะไม่หลับ
ได
โอ้
มาเจอเราพูดเลยแล้วอ่ะนี่ทำไมไม่ชอบเข้ามาวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รักแม่กันปะเนี่ยรักแม่กันเปล่า
อะไรครับ
รักแม่เปล่าน้องชาย
รักแม่แม่ทุกคนเลยด้วย
รักเปล่ารักเปล่า
มีแม่กี่คนกันนะ
ใครอะใครอะ เรามีแม่คนเดียวไง
ตบล้านคน
โอ้
สุดยอดล้านคนเลยเหรอ
จ่ายล้านคนเลย
ประมาณ
โอ้ สุดยอดเลยอะ
มันมี10 คนล้านคนเลย
โอ้
ของผมประมาณ 2-3 คนแล้วเว้ย
นี่
โอ้โหล้านคนนะเว้ย
<laughs>
อายุเท่าไหร่
11ครับ
11เหรอ สวัสดีครับ
เป็นน้อง
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
เอาออกไปแล้ว
เราเรียนอยู่โรงเรียนอะไรอะ
โรงเรียนปากาเนะ
ปรับกันนี้ คือจังหวัดอะไรอ่ะ
ต่อจตูน
โอ้สตูล
ไปดีใต้
โควิดเยอะไหมแถวนู้นอ่ะ
ใช่ไหมล่ะบ๊ายบาย
โควิดเยอะไหม
อะไร
เมื่อกี้น้องผู้ชายเขายังไงก็ไม่รู้นะครับนะก็แบบเขาเริ่มแบบงงแงกันแล้วแหละก็เลยแบบกดออกมานะทุกคนก็วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ